โยให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับช่อง MR.ZERO วันนี้จะมาเล่นโปเก saga ครับ
ทำโทรศัพท์ให้แม่หน่อยแม่
โปเก saga นะครับ ก็เทพทูนครับดิซาดอนตีแรงที่สุดครับ เชื่อผมไหมครับ โอเคโอเคบ้าบ้าบ้า ติดกรรมติด โอเคดูลิซาดอนครับ พลังสู้ อุ้ยบัก แป๊บเอาใหม่ดิ เฮ้ย เออ พลังต่อสู้ เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย ขอตัดคลิปแป๊บ ก็กลับมาใหม่น่าจะไม่มีบั๊กแล้วมั้ง อยากสู้บอสว่ะ โอ้ ต้องรอกิจกรรมใหม่ เคหายบั๊กแล้ว เนี่ยครับ ดูพลังลิซาดอน เราลงมาจะเป็นไอ้นี่ เป็นก้าครับ เดี๋ยวผมจะพัฒอุ้ย พัฒนาลิซาดอนเป็นร่างเมกา ลิซาดอนมาใช้ท่านี้ได้แล้ว เนี่ย ไอ้ลูกแก้วเนี่ย อ้าม
ก็เธอมาแก้นี่ก่อน
พี่เจ็บนะ ทำกลับเลย นี่ก็ประมาณนี้นะนะครับ
ต้องเอานี้
อยากกวน ทำคลิปอยู่
ตีเลย
ไม่เอา
ทำคลิปอยู่ดีๆ
กับหมูสับ
คือก็ประมาณนี้นะ
ไข่หมูมัน
ไม่เอา
สู้กับเพื่อนนะครับ หาคนกากหน่อยส
ก็ดูก่อน
ิ
ตัวลอยก่อน
มากวนพี่ก่อนนะ ทำคลิปอยู่ดีๆนะเนี่ย โอเค ขึ้นไปนอนแล้วก็ประมาณนี้เลย ตัดคลิปไป คือมาสู้กันเลยนะ
ไม่ให้ดู
โอเค อือพี่จะโจมตีลิซาดอน โอเคแพ้ชัวร์มั้ง เราไปกลับกันดีกว่า
มันไม่ต้องตายหนึ่ง
คือประมาณนี้ตายไปแล้วครับหนึ่งดอกครับ แพ้ชัวร์ครับ แพ้ชัวร์เชื่อผมนะครับ ผมมั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ งั้นผมเอาออโต้เลยกันเมื่อชนะ ไม่แน่นะแพ้นั่นนะ โอ้ยยา ภาพรับฟังเมตตา ผมก็อยู่อันดับที่แปดสิบห้าครับอืม อืม ชิปก็มีเท่านี้ครับชิป เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ ไป ผมจะเก็บซื้อ เออจะเอาชิปเก็บซื้อตัวนี้ครับ ไหนว่า นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย โหดดี บัตร ทำอะไรดีวะ อ๋อตัดโอเคก็กลับมาต่อกันเลยครับ อือ อืมโอเคไปเลยตัวหนึ่ง ไปอุ้ยเสียเซตฟรีเลยเมื่อกี้ โอเคประมาณนี้นะครับ อุ้ยเชิด
เกาหลังหน่อยว่า
อืม บาย
เกาหลังหน่อยเลือดออกเลือดไม่ได้เปิดให้
โอเคประมาณนี้
ไม่ต้อง
ทำไมดีชะตาต่อสู้ ชะตาศัตรูนี่หว่า
ไม่ได้ ไม่จัง
ไม่มีอะไรทำ
หัว
ไม่มีอะไรทำเลยครับ
มันเป็น
โคตรน่าเบื่อ แล้วก็ใส่จำตีนี่กันเลย
ฮะ
มาแล้วครับ แป๊บเดียว
ทำไมพ่อรู้สึก
มาแล้ว ผมอยากได้ฉายานี้ว่า นี่สมาชิกเงื่อนไขผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับ กับเซิร์ฟอะไรวะ ผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันกับแซแซ แซแซมพันไม่มีใคร ตรีจะได้รับฉายานี้โอ้ยเช็ด หัวหน้ายิงแชมป์ไมตรี ขั้นเทพโอเคนี่โอเคโอเค อืมทำไงดีวะ ไม่มีอะไรจะทำเลย ถ้าบอกมาไม่มีอะไรทำเลยวันนี้ อืมเก็บไป ได้ละแค่นี้ ไป อันนี้กาก เอาเวลไปเลยกูให้มึงเยอะเลย โอเคจบ ไปไป เอาเข้าไป จะกวาดล้างให้เลย ตัดคลิปก่อนเผื่อได้อีกก็ได้มายี่สิบเอ็ดกันไป นี่หวังว่าแกคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะกับความกากของแกแกต้องโหดให้ได้ โอ้ยไม่ถึงว่ะ อันนี้ก็เลย ไป เลยเอาไปเลย มือบอสมาอะไรตอนนี้วะคุณกำลังอันนี้อยู่เนี่ย อะไร ไป โอเคกวาดอันนี้ไปครับอีกสองขอ ไม่พอว่ะ จะไปได้ท่าเปลี่ยนร่างครับ ถ้าผมเอามีมาถ้าผมมาทุกตัวมาเพลิซาดอนนี่เทพ เทพเลยดูดิ ดูเอามีใส่ไปทีนะ ครับ ก็ขอ อะไรวะอะไรทำอะไรต่อดียังไม่จบคลิปก่อนดีกว่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย แฟรงค์บอกว่าให้พัฒนาเมกาลิซาดอนครับผมมันก็จัดไปตามนั้นเลย เมกาก็จะได้รับดูหินดูหินลึกลับดิ เก็บตั้งนาน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย